จอมเทพโอสถ ตอนที่ สองร้อยห้าสิบสาม วิเคราะห์ ไม่กี่วันก่อนเขาได้รับจดหมายจาก Ye Yuan ให้ตนเดินทางกลับไปยังนิกาย โดยเร็วที่สุดพอ Ye Yuan ได้รับคะแนนมามากพอแล้วที่จะนำไปแลกคาถาแกนจิตม่วงทองครั้งแรก ทันทีที่ได้อ่านจดหมายนี้ หัวใจของเจียงหยวนเหอก็แทบจะล้มเหลว เพราะไม่มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าสิ่งนี้ในชีวิตแล้ว มันไม่ใช่เพียงเดือนเดียวที่ Ye Yuan ออกไปจากรัฐชินหรอกหรือ เหตุใดเขาถึงมีคะแนนมากมายถึงขนาดนี้ สิ่งแรกที่ทุกคนควรทราบก่อนก็คือ แม้แต่เขาที่รับหน้าที่เป็นเจ้าสำนักดานบูมาสิบกว่าปี เขายังได้คะแนนเพียงหนึ่งล้านนิดๆเท่านั้น และเขายังขาดอีกประมาณสี่แสนคะแนนถึงจะแลกได้ แต่ Ye Yuan กลับหาสี่แสนคะแนนมาด้วยการใช้เวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งเดือน เจียงหยุนเหอบอกกับ Ye Yuan ว่าตนมีคะแนนอยู่หนึ่งล้าน ดังนั้นเขาจึงคิดว่า Ye Yuan คงมีเพียงสี่แสนคะแนนเท่านั้น แต่เจียงหยุนเหอตรวจสอบเหรียญตาของตน เขาก็ทราบว่า Ye Yuan โอนคะแนนให้ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านคะแนน จากนั้นเขาจึงยืนจ้อง Ye Yuan แต่พูดอะไรไม่ออกเลยสักคำเป็นเวลานาน นี่นี่เจ้าเข้าสู่นิกายได้ไม่ถึงเดือน แต่นี่เจ้าเอาคะแนนมามากมายขนาดนี้จากไหนกัน เจียงหยุนเหอพยายามควบคุมสติและกล่าวถาม Ye Yuan ออกมา <laughs> ไปถ่ายคนแถวนี้มาเล็กน้อยผนวกกับทำภารกิจมาก็เท่านั้น Ye Yuan กล่าวตอบพร้อมหัวเราะ เมื่อได้ยิน Ye Yuan บอกว่าไปไถมาหัวใจของเจียงหยุนเหอก็หล่นวูบไปทันที ใครกันแน่ที่ Ye Yuan ไปไถมาถึงได้มีคะแนนมากมายถึงเช่นนี้ แม้ศิษย์ชั้นยอดหรือสาวกอย่างตัวของเขา ยังไม่มีคะแนนขนาดนี้เลย แล้วเขาจะไปไถจากคนประเภทไหนมากัน สมองของเจียงหยุนเหอนั้นปั่นป่วนไปหมดแล้วในขณะนี้ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาก็ส่ายหัวพร้อมกล่าวว่า ข้าไม่สามารถรับคะแนนมากมายขนาดนี้ได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาข้าสะสมคะแนนได้ล้านนิดๆแล้ว ดังนั้นข้าขอไปเพียงสี่แสนคะแนนพอ ส่วนที่เหลือข้าจะโอนคืนเจ้าทั้งหมด เจ้าเพิ่งเข้ามานิกายได้ไม่นาน และเจ้าคงไม่รู้ถึงคุณค่าของคะแนนดีพอ เอาคะแนนส่วนที่เหลือกลับไปเพื่อตัวเจ้าเถอะ หลังจากที่ท่านเจ้าสำนักเจียงแลกเอาคาถาแดนจิตม่วงทองได้แล้ว ท่านจะเอาคะแนนที่ไหนไปฝึกฝนตัวเองเพื่อยกระดับพลังอาณาจักรพลังกันล่ะ จากนี้ต่อไปท่านจำเป็นจะต้องใช้คะแนนอีกมากมายมหาศาลในด้านต่างๆมากมาย ดังนั้นท่านควรเก็บคะแนนเหล่านี้ไว้ใช้เถิด ส่วนข้า ท่านไม่ต้องกังวลเลย ข้ายังเหลือคะแนนมากพอที่จะเพาะปลูกพลังของตัวเองจนถึงอาณาจักรร้อยสุดวัตได้สบายๆเลยแหละ Ye Yuan กล่าว เจียงหยุนเฮอค่อยๆสูดลมหายใจเข้าอย่างช้าๆ เพราะตอนนี้เขาตกตะลึงจนแทบจะลมจับแล้ว เหลือคะแนนมากพอที่จะเพาะปลูกจนถึงอาณาจักรร้อยสุดวิวัฒน์ เขามีคะแนนมากเท่าไหร่กันแน่ ศิลาหยกที่ Ye Yuan เตรียมเอาไว้ มีประมาณหนึ่งโหลถ้วน หากเขาต้องการคะแนนเพิ่มจริงๆ เขาก็แค่นำศิลาหยกเหล่านั้น ไปส่งให้กับคฤหาสน์ผดุงดาราเท่านั้น และศิลาหยกที่มีมูลค่าน้อยที่สุดในหมู่โหลนี้ก็คือ ภารกิจระดับเจ็ด และหากนำภารกิจทั้งหมดในโหลนี้ มาคำนวณมันก็จะพอกับภารกิจระดับเก้าของเทียนเชอร์ที่มีคะแนนมูลค่าราวๆ สามแสน คะแนน นอกจากนี้ Ye Yuan ยังได้รับมาอีกหนึ่งล้านคะแนนจากการขายสูตรโอสถและอีก ห้าแสน คะแนนที่เทียนเชอร์ให้มาเพิ่มโดยรวมแล้ว Ye Yuan มีคะแนนอยู่ในมือทั้งหมดประมาณ สามล้านคะแนน แม้ว่าเขาจะโอนให้แก่เจียงหยุนเหอ หนึ่งจุดสี่ ล้านคะแนน แต่เขา ก็ยังมีเหลือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคะแนน หาก Ye Yuan เช่าห้องเพาะปลูกระดับหนึ่งทุกวัน เขาจะสามารถอยู่ได้ติดต่อกันถึง ยี่สิบ ปี ดังนั้นถ้าหาก Ye Yuan ทำเช่นนี้จริงๆ คิดหรือว่าระดับพลังของเขาจะหยุดอยู่เพียงอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์เท่านั้น แน่นอนว่าการฝึกฝนของ Ye Yuan ไม่ได้เชื่องช้าแบบคนทั่วไป อาณาจักรร้อยสุริวัฒน์อาจไกลเกินฝันสำหรับคนอื่นๆ แต่สำหรับ Ye Yuan มันเป็นเพียงอาณาจักรเล็กๆที่เขาต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้อยู่แล้วสักวันหนึ่ง แต่ Ye Yuan ไม่ทุ่มคะแนนในด้านนั้น เขาจะต้องจ่ายในด้านอื่นๆอีกไม่น้อย ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เขาจะต้องใช้คะแนนจำนวนหลายหมื่นเพื่อแลกสมุนไพรระดับสองและสาม สำหรับ Ye Yuan คะแนนเหล่านี้เป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น และนี่คือความจริงที่เป็นพื้นฐานที่สุด แต่มนุษย์ส่วนใหญ่กลับเข้าใจได้ยากที่สุด เมื่อเขาอยู่ในรัฐชิน สมุนไพรระดับสามเป็นสิ่งที่ล้ำค่า แม้ Ye Yuan จะเป็นถึงจักรพรรดิโอสถที่มีฝีมือเก่งกาจเพียงใด แต่ในเมื่อไม่มีวัตถุดิบอะไรเลยในการทำ แล้วจักรพรรดิคนนี้จะหลอมโอสถได้อย่างไร แต่ในอีกด้าน สมุนไพรอันล้ำค่าในรัฐฉินกลับมีอยู่มากมายภายในนิกายแห่งนี้ แถมยังเป็นเพียงบางชนิดที่ Ye Yuan ไม่เคยพบเลยในโลกภายนอก ด้วยทรัพยากรที่สมบูรณ์นี้ เขาจึงสามารถ หลอมโอสถได้มากแค่ไหนก็ได้ตามที่ต้องการ แม้ Ye Yuan กล่าวไปเช่นนี้ แต่เจียงหยุนเหอก็ยังไม่ปักใจเชื่อ Ye Yuan จึงต้องนำเหรียญตาของตนออกมาให้เขาตรวจสอบ และในที่สุดเขาก็เชื่อและยอมรับความช่วยเหลือนี้ของ Ye Yuan ไป ในคาแรกข้าก็คิดไว้แล้วว่า ตนจะต้องโหมงานหนักในรัฐฉินต่ออีก สองถึงสาม ปีเพื่อหาคะแนนมาใช้หลังจากนี้ แต่ข้ากลับคาดไม่ถึงเลยว่า ความสุขที่รอคอยมาเนิ่นนาน จะมาหาข้าเร็วขนาดนี้ ข้าต้องขอบคุณเจ้าอย่างยิ่ง Ye Yuan เจียงหยุนเฮอก้าวออกมาด้วยความจริงใจอย่างมาก ภายในนิกายเมคาลาตี การก้าวจากระดับเซียนโอสถไปสู่ราชันโอสถเสมือนนั้นเป็นเรื่องที่กว้างใหญ่และท้าทายอย่างยิ่ง หากก้าวข้ามไปสู่จุดนั้นได้สำเร็จ ผู้นั้นจะได้กลายเป็นผู้อาวุโสระดับสูงภายในกายทันที แต่หากก้าวข้ามไปไม่ได้ อนาคตผู้นั้นก็จะดับลงพร้อมกับถูกส่งไปเป็นผู้ดูแลนอกนิกาย ท่านเจ้าสำนักเจียง ท่านก้าวเกินไปแล้ว เมื่อย้อนกลับไป หากตอนนั้นท่านไม่สั่งให้อาจารย์ฮั่นมาปกป้องข้า ป่านนี้ข้าคงเป็นวิญญาณด้วยซ้ำในมือของสุยยุไปไปนานแล้ว ที่แท้จริงความช่วยเหลือของข้ายังน้อยกว่าที่จะตอบแทนบุญคุณของท่านด้วยซ้ำ Ye Yuan กล่าวด้วยรอยยิ้มอันสดใส ข้าขอกล่าวตรงๆเลยว่า ตอนนี้ตัวข้าเองก็ทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะข้าไม่เคยได้รับรางวัลอะไรยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้มาก่อน อืม ใช่แล้วล่ะ พรุ่งนี้ถึงวันประลองยุทธของนิกายแล้ว และข้าทราบดีว่าเจ้าแข็งแกร่งอย่างมาก แต่ด้วยอาณาจักรพลังที่ยังต่ำเกินไป มันจึงมีข้อจำกัดอยู่มากมาย เมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าควรทราบถึงข้อมูลของคู่แข่งบางคนเสียก่อน เจียงหยุนเธอรีบก้าวออกทันทีเมื่อคิดได้ Ye Yuan เริ่มรู้สึกสนใจมากขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนั้น มันเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็มในนิกายที่เขาคลุกคลีอยู่กับเหล่าผู้อาวุโส เขาจึงไม่ทราบเลยว่าศิษย์คนใดบ้างที่มีฝีมืออันโดดเด่นภายในหอยุทธ ข้ายินดีจะรับฟังโปรดชี้แนะด้วย Ye Yuan กล่าวออกมาอย่างกระตือรือร้น เจียงหยุนเธอพยักหน้าและกล่าวต่อขึ้นว่า ในความเห็นของข้า แม้เจ้าจะอยู่ในตำหนักปฐพี แต่พลังที่แท้จริงของเจ้าเทียบเท่ากับศิษย์ตำหนักสวรรค์ ภายในตำหนักสวรรค์มีศิษย์จำนวนไม่น้อยที่มีความแข็งแกร่งเกือบเทียบเท่าศิษย์ชั้นยอด ดังนั้นเมื่อเจ้าพบพวกเขา เจ้าควรระวังตัวเป็นพิเศษ แน่นอนว่าเหตุผลเดียวที่พวกเขาแข็งแกร่งกว่าเจ้าคือระดับพลังที่สูงมากกว่า แต่หากเจ้ามีพลังเทียบเท่ากับพวกเขาได้แล้วก็ ข้ามั่นใจว่าเจ้าจะเอาชนะได้ไม่ยาก คำอธิบายของเจียงหยุนเฮอ เขาเปรียบได้กับพลังของศิษย์ในสวรรค์พอๆกับโมยินตัน ดังนั้นด้วยความสามารถของ Ye Yuan ที่มีพลังอยู่เพียงอาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับสี่มันไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกแถวหน้าของศิษย์ตำหนักสวรรค์เลย แต่หากนำ Ye Yuan ไปเทียบกับสามอันดับแรกแห่งตำหนักสวรรค์แล้วก็ตัวเจียงหยุนเฮอเองก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นัก ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของ Ye Yuan ในปัจจุบัน มันไม่ได้ด้อยไปกว่านักสู้อาณาจักรเกาะเกิดนภาอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม แม้เฉินเชียง ที่สามารถสังหารนักสู้ข้ามระดับได้อย่างอาณาจักรเกาะเกิดนภา แต่ ก็อย่าคิดละว่าฝีมืออันน่าเกรงขามในตำหนักปฐพีของเฉินเสียงจะสามารถอยู่รอดได้ในตำหนักสวรรค์ได้ หากเขาอยู่ในตำหนักสวรรค์ตัวเฉินเซียงก็คงไม่ต่างอะไรจากขยะเลย Ye Yuan ทราบถึงความแข็งแกร่งของตัวเขาดี แต่เขาก็ไม่รู้เลยว่าคนที่รอเขาอยู่เบื้องหน้าจะมีคนประเภทไหนบ้าง อืม แล้วที่ข้าควรทราบก็ควรมีประมาณกี่คนละท่าน หลักๆเลยก็มีอยู่สามคน คนแรกมีนามว่าหลัวซานเฟิง แม้เขาจะมีพลังอยู่จุดสูงสุดแห่งอาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับเก้าแต่เขาคือหนึ่งในสามศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในตำหนักสวรรค์ และ ศิษย์ระดับอาณาจักรก่อเกิดนภาครึ่งขั้นในตำหนักปฐพียังไม่อาจเทียบเคียงเขาคนนี้ได้ คงเห็นได้ชัดว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใด หากให้สรุปโดยย่อเขามีความเร็วและความว่องไวในการโจมตีเป็นเลิศ คู่ต่อสู้ทุกคนมักพ่ายแพ้ต่อเขาเพราะความเร็วที่ด้อยกว่า หากเจ้าพบกับศิษย์คนนี้ควรหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรงจะดีที่สุด เจียงหยุนเฮอกล่าว Ye Yuan พยักหน้าแต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกไป เขากลัวว่าความเร็วของตนอาจจะด้อยไปกว่าหมู่ศิษย์ผู้นี้ เจียงหยุนเฮอกล่าวต่อว่า คนที่สองเป็นผู้หญิงมีนามว่าทางหวีเอ๋อ ความพลิ้วไหวของนางราวกับสายวารี และนางยังอายุมากกว่าเจ้าเพียงสองปีเท่านั้น แต่กระนั้นพลังของนางนั้นอยู่จุดสูงสุดของอาณาจักรกอกนภาครึ่งขั้น ความเร็วในการเพาะปลูกของนางถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง แห่งนิกายเมฆาลาตี หากไม่มีอะไรผิดพลาดเสียก่อน นางจะก้าวขึ้นสู่อาณาจักรโกกนภาเต็มขั้นได้แน่นอนภายในปีหน้า เมื่อเจียงหยินเฮอกล่าวจบ เขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติ และไม่อาจที่จะไม่จ้องไปที่ Ye Yuan ได้เลย เมื่อกล่าวถึงความเร็วในการเพาะปลูกพลัง มันคงไม่มีใครเร็วอัศจรรย์ไปมากกว่าคนตรงหน้าของเขาแล้วใช่ไหม เพียงไม่กี่เดือน เด็กหนุ่มตรงหน้าของเขาก็สำเร็จได้ถึงสองระดับในคราวเดียว เจียงหยุนเฮอทราบดีว่า Ye Yuan ใช้เวลาทั้งหมดเพียงสี่เดือนเท่านั้นในการพัฒนาจากอาณาจักรแก่นแท้แห่งป่าระดับหนึ่งสู่อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสี่ ไม่ว่าทางวีเอ๋อจะร้ายกาจเพียงใดแต่นางก็คงต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าห้าปี ถึงจะทำแบบ Ye Yuan ได้เป็นแน่ ตอนที่ สอง ร้อยห้าสิบสี่ ไม่มีเรื่องใดเป็นเรื่องบังเอิญ Ye Yuan พยักหน้า พร้อมจำชื่อและข้อมูลของหลัวซันเฟิงและถางวีเอ๋อสำหรับเจียงหยวนเธอ เขาจริงจังกับเรื่องเหล่านี้มาก ทั้งสองคือผู้อยู่บนจุดสูงสุดของศิษย์ตำหนักสวรรค์ และความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าเหล่ายอดฝีมืออาณาจักรก่อนกระพาเลยแม้แต่น้อย การประลองยุทธที่นิกายจัดขึ้น มันไม่ใช่การประลองความเป็นความตาย Ye Yuan ไม่สามารถใช้ไพ่ตายของตนได้ทั้งหมด แม้ไพ่ตายเหล่านั้นจะทรงพลังเพียงใด แต่มันจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมพลังอย่างไร ให้ไม่รุนแรงถึงตาย อย่างเช่น กระบวนท่าพันดอกเหมยไล่ลำของ Ye Yuan หากกระบวนท่านี้ถูกปล่อยออกมาอีกฝ่ายจะถึงตายในทันที แน่นอนว่าอานุภาพของวรยุทธ์ที่ใช้ในการรวบรวมพลังปราณธรรมชาติอย่างสวรรค์และปฐพีมันรุนแรงเกินกว่าจะควบคุมได้ ส่วนปราณแห่งไฟระดับสี่มันยิ่งรุนแรงเข้าไปใหญ่ หากอีกฝ่ายสัมผัสแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจจะถูกเผาให้เป็นจุณในทันที ในตอนนี้ Ye Yuan ใช้เพลิงบัวฟ้าห้าจัดจันขาวในการหลอมโอสถ มันเห็นได้ชัดว่าปราณแห่งไฟระดับสี่มันยังรุนแรงเกินกว่าที่ Ye Yuan จะควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยข้อจำกัดเหล่านี้จึงทำให้ความสามารถในการต่อสู้ของ Ye Yuan ลดลงอย่างมาก แต่โชคยังดีที่วรยุทธ์เวหาสวรรค์วิญญาณของ Ye Yuan ยังมีความชำนาญอยู่สูงถึงระดับสวรรค์ลือลั่นแล้ว ความเร็วของเขาในตอนนี้เทียบเท่ากับระดับอาณาจักรก่อเกิดนภาผนวกกับวรยุทธ์เก้าเซนบุรพาบทกายมนุษย์ที่สองอย่างเคล็ดลมปราณทะยานที่ช่วยเสริมอานุภาพของวรยุทธ์ต่างๆได้อีก ดังนั้น Ye Yuan พอจะมีทุนที่จะทำอะไรได้บ้างแล้ว เขาไม่สามารถทราบได้เลยว่าในอนาคตของตนจะชนะหรือแพ้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรงหน้าเท่านั้น แล้วคนสุดท้ายคือใครกัน Ye Yuan ถาม เจียงหยุนเฮอเผยสีหน้าที่เลวร้ายอย่างมากเมื่อได้ยินที่ Ye Yuan ถามก่อนจะค่อยๆกล่าวออกมาอย่างจริงจังว่า เจ้า เจ้าต้องระวังคนนี้เป็นพิเศษ นามของเขาคือเทียนอี ผู้เป็นหลานชายของผู้อาวุโสสูงสุดเทียนเชอ ในหมู่ศิษย์ทุกคนทั่วทั้งนิกายเขาถูกยอมรับในฐานะของศิษย์ที่มีพรสวรรค์มากที่สุด Ye Yuan ดูสนใจขึ้นทันทีเมื่อได้ยินและกล่าวถามต่อว่า โอ้ เหตุใดกัน เทียนอีถึงเป็นคนที่สุดยอดขนาดนั้นกัน เทียนอีมีพลังที่สูงเป็นพิเศษมากหากเทียบกับเด็กหนุ่มในช่วงอายุเดียวกัน และสิ่งเดียวที่เหมือนกับเจ้าก็คือ เขาสามารถพิชิตเส้นทางการสวรรค์มาได้เช็คเช่นเจ้า แม้จะไม่ได้พิชิตด้วยระดับพลังอาณาจักรแกนแท้แห่งปราณ แต่เขาก็พิชิตได้ด้วยอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณขั้นต้นเท่านั้น สามปีก่อนเขายังมีพลังอยู่เพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาก้าวขึ้นเป็นอาณาจักรก่อเกิดนภาขึ้นขั้นได้แล้ว หากไม่มีอะไรผิดพลาดไปก่อน เขาคงขึ้นเป็นศิษย์ชั้นยอดได้เป็นแน่ในการประลองครั้งนี้ ดังนั้นหากเจ้าพบชายคนนี้เจ้าจะต้องระวังเป็นอย่างมาก ในใจของเจียงหยุนเฮอ ประเมินเทียนอีอยู่ในระดับที่สูงอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าน้ำเสียงของเขาเมื่อครู่ หาก Ye Yuan ไม่ปรากฏตัวขึ้นมา เทียนอีก็คงเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดตั้งแต่ที่เจียงหยุนเฮอเคยพบเคยเจอมา เมื่อ Ye Yuan เก็บมาวิเคราะห์ การที่ก้าวข้ามขีดจำกัดได้ถึงสามระดับภายในหนึ่งปี มันเป็นเรื่องที่เป็นความเร็วที่ค่อนข้างน่ากลัวอย่างมาก นอกจากนี้เขายังสามารถก้าวข้ามได้ถึงอาณาจักรก่อเกิดนภาครึ่งขั้นอีก ซึ่งการก้าวข้ามอาณาจักรมันไม่ได้ใช้พลังปราณน้อยๆเลย ภายในนิกายเมฆาราตรี คนที่สามารถพิชิตเส้นทางก้าวสวรรค์ได้ย่อมแข็งแกร่งกว่าศิษย์คนอื่นๆ อย่างโมยินตันและซินลีเป็นต้น เหล่าพวกนี้มีพลังและความแข็งแกร่งที่สูงกว่าปกติ และไม่ใช่เรื่องยากเลยในการโค่นศิษย์ในระดับเดียวกัน ที่สำคัญที่สุดเทียนอี้สามารถพิชิตเส้นทางก้าวสวรรค์ได้ด้วยพลังเพียงอาณาจักรล้อมรวมยาระดับหนึ่งเท่านั้น เท่านี้ก็เห็นแล้วว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใด ขอบคุณท่านเจ้าสำนักเจียงสำหรับคำชี้แนะ Ye Yuan กล่าว เมื่อได้ยินข้อมูลที่เจียงหยุนเหอกล่าวมาทั้งหมด แทนที่ตนจะรีบเข้าสู่การเก็บตัวเพื่อฝึกฝน แต่ไม่ใช่เลย เขากลับออกมาเดินเล่นรอบๆนิกายแทน การประลองยุทธครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว การจะมาขยันในวินาทีสุดท้ายยังไงก็ไร้ประโยชน์ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเดินเล่นเพื่อผ่อนคลายและปรับสภาพจิตใจของตน สองวันถัดมา ณ ที่สุดวันอันทรงเกียรติอย่างการประลองยุทธครั้งยิ่งใหญ่ที่นิกายจัดขึ้น ก็กลับมาบรรจบอีกครั้ง ณ ลานประลองเจ้าพิชิต ที่เป็นดังสนามรบอันดุเดือดและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งนิกายเมฆาราตรีก็ถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง ภายในที่แข่งขันนี้ได้มีลานประลองย่อยๆอยู่มากมาย ในปัจจุบันศิษย์หลายพันคนต่างรวมตัวกันอยู่ที่ลานประลองเจ้าพิชิต ทุกคนล้วนเป็นอัจฉริยะและความหวังของนิกายในอนาคตทั้งสิ้น ศิษย์หลายพันคนนี้ต่างได้รับคัดเลือกอย่างเข้มงวดจากสิบรัฐที่อยู่ภายใต้การปกป้องของนิกายเมฆาราตรี พวกเขาเหล่านี้สามารถทำให้โลกภายนอกสั่นสะเทือนได้ทั้งสิ้น แม้กระนั้นส่วนใหญ่พวกเขาจะก็เป็นได้เพียงศิษย์แกนนอก หรือไม่ก็เป็นเพียงตัวประกอบในนิกายเท่านั้น ณ ที่แห่งนี้มีจำนวนศิษย์แกนในอยู่ประมาณ สองร้อย คนในขณะนี้ มีศิษย์ชั้นยอดอยู่เพียง ยี่สิบ คนเท่านั้น ลานประลองของศิษย์ชั้นยอดและศิษย์แกนในและศิษย์แกนนอก จะถูกจัดแยกออกไปโดยเฉพาะ และแน่นอนว่าการประลองของพวกคนเหล่านี้จะต้องเป็นจุดสนใจของผู้คนเป็นอย่างมาก และลานประลองที่เป็นจุดสนใจที่สุดก็คงหนีไม่พ้นลานประลองของศิษย์ชั้นยอด ศิษย์ชั้นยอด ยี่สิบ คนนี้เป็นตัวแทนของคนที่เก่งที่สุด ยี่สิบ คนแห่งชมรมศิษย์รุ่นใหม่ ไม่ว่าผู้ชมจะเป็นศิษย์แกนในหรือศิษย์แกนนอกเห็นได้ชัดว่าพวกเขาทั้งหมดย่อมไม่พลาดการต่อสู้อันสุดยอดขนาดนี้เป็นอันขาด เพราะพวกเขาหวังว่าจะได้อะไรเป็นประโยชน์กลับไปจากการรับชมการประลองของพวกเขา อย่างไรก็ตามการประลองยุทธนี้จะเริ่มขึ้นพร้อมเพรียงในเวลาเดียวกัน เฉพาะการแข่งขันที่ดูในปัจจุบันจะจบเร็วกว่าปกติเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้ดูคู่ต่อไป เป็นที่แน่นอนว่าศิษย์แกนนอกมีจำนวนมากกว่าศิษย์ระดับอื่นๆ จึงทำให้ตารางการแข่งขันของพวกเขาจะแน่นเป็นพิเศษ Ye Yuan เจ้าหมายเลขเท่าไหร่ เจ้าจับได้หมายเลขอะไร แล้วเจ้าต้องเจอกับใคร นาเฟิงชีหลัวถามขึ้น ทางศาลาโอสถเองก็มีการประลองเช่นกัน เพียงแต่ช่วงเวลาที่จัดจะอยู่หลังของหอยุทธ ดังนั้นนานเฟิงหลัวปิงและหลานสาวจึงตามมาให้กำลังใจ Ye Yuan ในการแข่ง ข้าจับได้หมายเลขห้าสิบสอง แต่จะเป็นใครยังไม่ทราบเลย Ye Yuan กล่าว Ye Yuan ไม่สนใจว่าคู่ต่อสู้ของตนจะเป็นใคร แต่เขาก็ภาวนาให้อย่าเป็นเทียนอี้จะดีที่สุด และในการประลองนี้ Ye Yuan มักโดนดูถูกอย่างหนักจากศิษย์คนอื่นๆที่อยู่ระดับสูงกว่า อืม ที่อยากจะบอกก็คือข้าไปดูให้แล้ว คู่ต่อสู้ที่เจ้าต้องเจอคือหมายเลขหนึ่งสี่เก้า แต่ก็ไม่ทราบเลยว่าจะเป็นใครกัน นางเฟิงจีหลัวกล่าวตอบ หมายเลขมีทั้งหมดสองร้อยหมายเลข และศิษย์ทุกคนจะต้องจับฉลากเพื่อกำหนดคู่ต่อสู้ และหลังจากการกำหนดคู่ต่อสู้คือการจับคู่แบบเลขหัวแถว คือต้องเลขคู่กับปลายแถว แล้วไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนมาบรรจบกัน ตัวอย่างเช่น หมายเลขหนึ่งคู่กับสองร้อย หมายเลขสองคู่กับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะบรรจบกันที่ตรงกลาง และเมื่อ Ye Yuan จับได้หมายเลขที่ห้าสิบสอง คู่ต่อสู้ของเขาก็ต้องเป็นหมายเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แน่นอนว่าทางนิกายปกป้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด เราต้องมาเจอกับศิษย์ที่อ่อนแอที่สุด ดังนั้นทางนิกายจึงนำศิษย์ที่เก่งที่สุด สิบอันดับเข้ารอบไปเลย เพื่อรอการคัดเลือกที่เหลือ อย่างไรก็ตาม ยังมีเหตุการณ์อื่นๆอีก ศิษย์อันดับที่ สิบเอ็ด จะต้องมาพบกับศิษย์อันดับท้ายๆ อย่างช่วยไม่ได้ ใครที่สุ่มได้เช่นนี้ มันถือว่าเป็นเรื่องที่โชคร้ายอย่างมาก แต่สถานการณ์เช่นนี้เกิดค่อนข้างยาก ในการที่ Ye Yuan หยิบได้หมายเลขห้าสิบสอง เขาก็มีทางทราบเลยว่าคู่แข่งของเขาจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอเพียงใด ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็รู้เองเมื่อถึงเวลา หลงถังเจ้าได้หมายเลขอะไรกันหรือ Ye Yuan หันไปถามหลงถังที่อยู่ข้างๆ เกณฑ์การประลองยุทธนี้มันไม่ได้แบ่งแยกระดับตำหนักของศิษย์เหล่านี้ โอ้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลงถังกล่าวตอบ โอ้ งั้นหรือ อืม หมายเลขสามสิบเอ็ด เอ๊ะ คุ้นๆ หรือว่าคนคนนั้นแข็งแกร่งอย่างมาก Ye Yuan กล่าวขึ้น หลงถังตอบกลับอย่างไม่เกรงกลัวว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็รู้เองว่าใครกันที่แข็งแกร่งกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างนี้สิ ความแข็งแกร่งของเจ้า อย่างน้อยๆ เจ้าก็ติดอยู่ในหนึ่งในห้าสิบอันดับแรกอยู่แล้ว ดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องกังวลแต่อย่างใด Ye Yuan กล่าวตอบพร้อมหัวเราะ ข้าก็หวังเช่นนั้น หลงถังเป็นถึงศิษย์ที่มีความสามารถพิชิตเส้นทางกระสนมาได้เช่นกัน เพียงเท่านี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่า เขายิ่งใหญ่เพียงใด หนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลงถังพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด และที่ทุกคนไม่ทราบกันก็เพียงเพราะเขาไม่มีโอกาสที่แสดงให้เห็นเท่านั้น Ye Yuan มั่นใจมาก อีกไม่นานหลงถังจะขึ้นสู่ระดับแนวหน้าอย่างแน่นอน ศิษย์ทุกคนฟัง การประลองยุทธครั้งยิ่งใหญ่แห่งนิกายเมฆาลาตีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว จงรีบค้นหาลานประลองจากหมายเลขที่พวกเจ้าได้โดยเร็ว ผู้อาวุโสแห่งหอยุทธได้รวบรวมพลังปราณและตะโกนออกไปจนกึกก้องไปทั่ว Ye Yuan และหลงถังก็ได้ยินโดยทั่วกัน พวกเขาหันมาสบตากันก่อนที่จะยิ้มออกไปเล็กน้อย จากนั้นพวกเขาก็พุ่งไปยังลานประลองของแต่ละคน Ye Yuan ได้หมายเลขห้าสิบสอง ดังนั้นลานประลองเขาคือตำแหน่งที่ห้าสิบสอง เมื่อเขาก้าวขึ้นสู่ลานประลอง เขาก็พบคู่ต่อสู้หมายเลขหนึ่งสี่เก้าที่ยืนรออยู่แล้ว แต่เมื่อ Ye Yuan เห็นอีกฝ่ายเขาก็ตกใจอย่างมาก คำว่าไม่มีเรื่องใดเป็นเรื่องบังเอิญอาจจะเป็นความจริง